ดิวอริสราช็อกไปเลย น้องไซลาสอายุ เก้า เดือน แต่พูดโต้ตอบได้ชัดมาก เผลอแป๊บเดียวก็ เก้า เดือนแล้วสำหรับน้องไซลาสลูกชายสุดที่รักของดิวอริสรากับสามีหนุ่มเซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นอีกรอยยิ้มและพลังเติมเต็มที่สำคัญของคนในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดดิวอริสราได้เผยโมเมนต์สุดช็อกขณะที่เธอกำลังนั่งป้อนข้าวลูกชาย พร้อมถามว่า ป้อนข้าวให้แบบนี้ชื่นใจไหม ซึ่งคำตอบที่ได้นั้นเรียกว่าเกินคาดจริงๆค่ะโดยน้องไซลาสได้ตอบแม่ดิวว่าชื่นใจ ทำเอาแม่ดิวถึงกับทำหน้าช็อกไปเลย โดยแฟนๆต่างเข้ามากดหัวใจให้อย่างรัวๆ พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าคำตอบน้องไซลาสนั้นชัดแจ๋วมาก ได้ยินแล้วชื่นใจแทนแม่ดิวจริงๆเลยจ้า
ป้อนข้าวทุกวันเลยอ่าอือหือมันชื่นใจไหมมันชื่นใจไหม เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ